มีความเคลื่อนไหวออกมาจากด้านองค์กรภาคประชาสังคมร่วมกันกับองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนและสถาบันอุดมศึกษาออกแถลงการเรียกร้องรัฐนะครับให้ยุติการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญครับ แถลงการมีขึ้นนะครับในชื่อประชามติกับการใช้เสรีภาพระบุถึงประชามติจะดำเนินไปอย่างสุจริตและก็เที่ยงธรรมประชาชนทุกภาคส่วนต้องมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและตั้งอยู่บนฐานที่ว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยผู้เห็นชอบและไม่เห็นชอบต้องได้รับโอกาสแสดงความเห็นอย่างเท่าเทียมกันแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับหากยังมีการใช้บังคับกฎหมายประชามติมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง และประกาศกกต.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงประชามติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนหน้านี้ด็อกเตอร์ศรีประภาเพชรมีศรีนักวิชาการด้านสิทธิมนุษยชนจากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าการแสดงความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญไม่ควรเป็นเรื่องผิดกฎหมายเนื่องจากทำให้บรรยากาศไม่เอื้อต่อการปฏิรูปและการพัฒนาประชาธิปไตย
เราพยายามบอกว่าสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะในการแสดงออกซึ่งความคิดความเห็นในช่วงที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองในประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การปิดกั้นสิทธิใดๆรวมทั้งการรณรงค์อย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ก็ถือก็อย่างที่บอกก็คือมันก็ไม่น่าจะนำไปสู่สังคมที่เป็นประชาธิปไตย
สำหรับองค์กรที่ร่วมออกแถลงการณ์นะคะประกอบไปด้วยโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อประชาชนหรือว่า ไอลอ สมาคมสิทธิเสรีภาพประชาชน สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล และนักวิชาการอาทิ ดอกเตอร์ประภาสปิ่นตบแต่ง อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ